สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ อยู่กับ Daily Wealth Podcast นะคะ บอนด์ยิลด์สหรัฐปรับตัวลงหลังนักลงทุนผิดหวังตัวเลขว่างงานสูงเกินคาด อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐได้ปรับตัวลงค่ะ หลังมีการเปิดเผยตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานที่สูงเกินคาด ซึ่งบ่งชี้ว่าเศรษฐกิจสหรัฐยังคงได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ณ เวลาประมาณเที่ยงคืนตามเวลาไทยนะคะ อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ สิบ ปี ร่วงลงสู่ระดับ หนึ่งจุดสองแปดสี่เปอร์เซ็นต์ ขณะที่อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลอายุ สามสิบ ปี ก็ปรับตัวลงสู่ระดับ สองจุดศูนย์หกห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งราคาพันธบัตรแล้วก็อัตราผลตอบแทนพันธบัตรนะคะ ก็จะมีการปรับตัวในทิศทางที่ตรงกันข้ามกัน ทั้งนี้นะคะ เรื่องราวของกระทรวงแรงงานสหรัฐที่เปิดเผยตัวเลขผู้ยื่นขอสวัสดิการว่างงานครั้งแรกค่ะ ก็คือพุ่งขึ้นสูงนะคะ สู่ระดับ แปดแสนหกหมื่นหนึ่งพัน รายในสัปดาห์ที่แล้ว ซึ่งเป็นระดับที่สูงสุดในรอบหนึ่งเดือน แล้วก็สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์เอาไว้ที่ระดับ เจ็ดแสน กว่ารายนะคะ นอกจากนี้ค่ะ อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนะคะ ก็ยังคงถูกกดดันจากการเปิดเผยตัวเลขในการเริ่มต้นสร้างบ้านนะคะ ที่ต่ำกว่าคาดในเดือนมกราคมด้วย ซึ่งเมื่อคืนนี้นะคะ ตลาดหุ้นนิวยอร์กสหรัฐค่ะ ดัชนีดาวโจนส์นะคะ ก็ปิดทรุดเลยทีเดียวนะคะ ปิดทรุดไปกว่า หนึ่งร้อย กว่าจุด โดยที่ปิดที่ระดับ สามหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม จุด ลดลงไป ศูนย์จุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะคะ ลดลงไป ศูนย์จุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ ปิดที่ระดับ สามพันเก้าร้อยสิบสาม จุด และ NASDAQ ค่ะ ก็ปิดที่ระดับ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยหกสิบห้า จุดเนื่องจากตัวเลขผู้ยื่นขอรับสวัสดิการว่างงานที่สูงเกินคาดนะคะ และนอกจากนี้เนี่ยก็ยังได้รับแรงกดดันมาจากการเทขายในเรื่องของหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีนะคะ แล้วก็มีราคาที่ร่วงลงอย่างต่อเนื่อง และยังมีความกังวลเกี่ยวกับตัวเลขเงินเฟ้อที่ส่งสัญญาณพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็ว ที่อาจจะผลักดันให้ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟด ยุติการใช้นโยบายผ่อนคลายทางด้านการเงินได้นะคะ ฝั่งของราคาน้ำมันดิบในมิกซ์นิวยอร์กสหรัฐนะคะ ก็ปิดที่ หกสิบจุดห้าสอง ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลซึ่งสาเหตุนะคะก็มาจากการที่นักลงทุนเนี่ยเทขายทำกำไรจากราคาน้ำมันดิบที่พุ่งทะยานต่อเนื่องในช่วงก่อนหน้านะคะ ท่ามกลางสภาวะอากาศที่หนาวเย็นจัดในรัฐเท็กซัส ส่งผลให้มีการต้องปิดฐานขุดเจาะน้ำมันในรัฐดังกล่าว ซึ่งก็เป็นรัฐที่ผลิตน้ำมันดิบใหญ่ที่สุดในสหรัฐอเมริกา ก็กระทบต่อปริมาณการผลิตน้ำมันดิบออกสู่สหรัฐอเมริกานั่นเองค่ะ ฝั่งของราคาทองคำล่วงหน้านิวยอร์กสหรัฐนะคะ ปิดที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ซึ่งเป็นการปิดบวกเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ ปิดบวกเป็นวันแรกเลยในรอบ ห้า วันทำการเมื่อคืนนี้ หลังจากที่ก็มีข่าวข่าวการที่นักลงทุนเนี่ยก็เริ่มเข้ามาซื้อทองคำเพิ่มมากขึ้น หลังจากที่สหรัฐเปิดเผยถึงข้อมูลเศรษฐกิจที่ซบเซานั่นเองนะคะ ฝั่งของตลาดหุ้นยุโรปค่ะ ก็ปิดลดลงเมื่อคืนนี้ที่ระดับ สี่ร้อยสิบสองจุดเจ็ด จุดนะคะ ก็ปิดลดลงไปเกือบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากนักลงทุนก็ผิดหวังในเรื่องของการเปิดเผยผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนในยุโรปนะคะ แล้วก็วิตกเกี่ยวกับเรื่องของเงินเฟ้อที่พุ่งขึ้นเร็วกว่าคาดค่ะ เนื่องจากราคาของสินค้าโภคภัณฑ์ปรับตัวขึ้น แล้วก็เงินยูโรที่มีการแข็งค่าด้วยนะคะ บ้านเรานะคะ ในฝั่งของตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียเนี่ย โดยรวมก็มีการปิดตัวแบบลดลงนะคะ โดยที่นิเคอิตลาดหุ้นโตเกียวก็ปิดลดลง ศูนย์จุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สู่ระดับ สามหมื่นสองร้อยสามสิบหกจุดศูนย์เก้า จุด เพราะว่านักลงทุนนะคะยังคงเทขายออกมาเพื่อทำกำไร หลังจากที่นิเคอิเนี่ยแตะระดับ สามหมื่น จุดเป็นครั้งแรกเลย ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เมื่อต้นสัปดาห์นะคะ แล้วตลาดหุ้นโตเกียวก็ยังมีการปรับตัวลงตามทิศทางของตลาดหุ้นเอเชียด้วย ฝั่งของฮั่งเส็งเองนะคะ ก็ปิดลดลง หนึ่งจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โดยปิดที่ระดับ สามหมื่นห้าร้อยเก้าสิบห้าจุดสองเจ็ด จุดนะคะ จากแรงเทขายทำกำไร หลังจากที่ตลาดเนี่ยก็มีการปรับตัวขึ้นมาหลายวันทำการติดต่อกันแล้วนะคะ ฝั่งของ ซี เอส ไอ สามร้อย ที่เป็นวันทำการแรกเมื่อวันนี้นะคะ หลังจากที่ตลาดปิดทำการเนื่องในเทศกาลตรุษจีน เขาเปิดมานะคะ เขาก็ปิดลดลงไป ศูนย์จุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ ที่ระดับ ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบแปดจุดสามแปด จุดนั่นเองค่ะ แล้วฝั่งของตลาดหุ้นไทยนะคะ ก็ปิดลบ สามจุดแปดแปด จุด มีการแกว่งไซด์เวย์ซึมนะคะ โดยที่มีแรงขายของหุ้น Big Cap และยังไร้ปัจจัยใหม่ในการหนุนให้ Set Index อยู่ด้วยนะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้ก็ทำให้ Set Index เนี่ยปิดที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยสิบเอ็ดจุดศูนย์สาม จุด ลดลงมา ศูนย์จุดสองหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็เนื่องจากไม่มีปัจจัยใหม่ แล้วก็สถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ในประเทศ ที่พบผู้ติดเชื้อโควิดในปทุมธานีเพิ่มขึ้นอีกนะคะก็ยังคงต้องติดตามกันต่อค่ะว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะสำหรับกลยุทธ์และก็กองทุนแนะนำในช่วงนี้นะคะ ภาวะตลาดการเงินโดยรวมที่ จะมีภาวะ risk on จากสัปดาห์ก่อนนะคะ และสินทรัพย์เสี่ยงโดยรวมเนี่ยก็ยังมีการปรับตัวที่เพิ่มขึ้น แต่อย่างไรก็ตามนะคะ เราก็มีมุมมองที่ค่อนข้างระมัดระวังจากสัปดาห์ก่อนแล้ว ทั้งนี้ค่ะ เราก็ยังคงอาศัยให้แนะนำในจังหวะนี้นะคะ ทยอยเข้าสะสม วัน ยู ที จี แล้วก็ฝั่งเอเชียก็จะเป็น M China แล้วก็ เอ็ม เอ Tech นะคะ ที่ให้ผลตอบแทนที่ดีในช่วงที่ผ่านมาค่ะ และสำหรับ Tactical Theme นะคะ เรายังคงชอบเป็น ที เอ็ม บี อี เอส Gino แล้วก็ฝั่งของเวียดนามก็ยังคงเป็น Principal วี เอ็น อี คิว ค่ะ นอกจากนี้นะคะ การลงทุนในหุ้นที่เกี่ยวข้องกับพลังงานทางเลือก แล้วก็โครงสร้างพื้นฐานก็เป็นธีมการลงทุนที่น่าสนใจ แล้วก็น่าจะได้รับประโยชน์จากนโยบายของสหรัฐค่ะ กองทุนที่เราแนะนำในช่วงนี้จะเป็นกองทุน ไอ พี โอ ของขณะนี้นะคะ นั่นก็คือ เค เอฟ Infra ค่ะ เป็นกองทุนเปิดกรุงศรี Next Generation Infrastructure นะคะ ที่มีนโยบายการลงทุนในกลุ่มของธุรกิจโครงสร้างพื้นฐาน กลุ่มของ Green Energy เมืองดิจิทัล Data Center แล้วก็กลุ่มอินเทอร์เน็ตค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Daily Wealth Podcast ประจำวันนี้ แล้วพบกันใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ